ของแบบเยอะมากวันนี้ทั้ว่าเข้าขอบุณที่จะนี่ขอบคุณนะคะไม่เป็นไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลยโอเคตอนจับมือรู้สึกกวีาอีกทำไมหนุา้วอะไรนะเป็นไ่มจับไ้พนนี่เเห็นนะคะมีการถูมือกันนะคะอสายตาตารวจเห็นค่ะเออเออเอไม่ไม่งั้น จะไม่รู้สึกไงว่าเราเรามีเทนชันที่แบบแสดงว่าเวิงที่จะบอกว่าความรู้สึกผู้หญิงผู้หญิงมันก็แปลกดีเหมือนกันเนาะไม่เพราะปกติเวลาเล่นคือเล่นได a l อกอนี้คือกับผู้ชายตลอดเลย30ปีเล่นละครมาวันนี้แบบอะไรใหม่ๆมัเออมันคืออะไรที่มันแบบมก็เกิดแ้เอ้ จะจืดเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยตายแล้วปวดหัวเลยขอไปแคส์ะพัดล่นช่ตเองใช่ไหมตับเองเล่นเองล้มเองเจ็บเองไม่ล้มไม่หลงไม่หลงพี่เจนอ๋อเจนนี่ลงจริงๆหนูว่าบอบหนุนับบ้าอะไเนี่ยมีแค่พวกเราดูนะไม่ไม่ตอนนี้คนชั่วประมาณห้าสิบก็ป้าแก่ครับก็แก่ช่วยออกไปนิดนึงค่ะ ทั้งประเทศดูอยู่ตอนนี้จริงทั้งประเทศคือโอ้โหหนูว่ารอตั้งตารอละทำใจก่อนเขินเดี๋ยวเขินมันจะกระเดียบจะกระเดียบ